ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ จังหวัดภูเก็ตนั้นเกิดภาวะน้ำท่วมขังนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ของสนามบิน ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็ไปจับมือกับทางอบจ.ภูเก็ต ขุดขยายช่องทางระบายน้ำสู่ทะเลด้วยค่ะ ชาวบ้านในตำบลไม้ขาวและตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตตอนนี้สำรวจความเสียหายแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่นะคะ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง เพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับสถานการณ์ล่าสุดคือน้ำลดลงไปแล้ว จะมีเพียงแค่พื้นที่ลุ่มบางจุดที่มีน้ำท่วมขังอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายในวัดมงคลวนาราม หรือว่าวัดในยางอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการแจ้งความเสียหาย ขอรับความช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบนะคะ เบื้องต้นตอนนี้มีบ้านเรือนประชาชนที่เสียหาย 372 หลังคาเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 871 คนค่ะ นายณรงค์วุ่นซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ลงพื้นที่พร้อมกับบอกว่าหลังจากสถานการณ์คลี่คลายก็จะเร่งหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาน้ำท่วมขังทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะ จะเพิ่มช่องทางระบายน้ำของทั้งสองตำบลให้ระบายออกสู่ทะเลได้มากขึ้น โดยร่วมกับทางอบจ.ภูเก็ตสนับสนุนเครื่องจักรสำหรับขุดช่องทางระบายน้ำแล้วสามารถ ดำเนินการเรื่องนี้ได้ทันทีค่ะ ปัญหาที่พบในพื้นที่ก็คือการที่พื้นที่พัฒนามากขึ้น น้ำจะไหลไม่สะดวก ประกอบกับบางจุดเป็นที่ล่มเพื่อเกิดฝนตกหนักนะคะ น้ำก็เกิดท่วมขังขึ้นและหลังจากที่ฝนหยุดตกก็มีการเปิดทางน้ำรวมทั้งการเร่งสูบน้ำก็จะทำให้น้ำสามารถลดได้อย่างรวดเร็วค่ะ